ภาพแรก ถ้าลูกมั่นใจพร้อมกันทั้งห้องก็ยังได้
พร้อมกันเลย
เงานี้เป็นรูป
หมู
ผิดค่ะ
ผิดได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันผิดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยครูค่ะแต่มันชัดมากเลยนะคะ
ชัดไหมมันชัดไหม มันชัดไหม ภาพนี้คือภาพเงาของ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เจ๋อะ จ๊ะเอ๋ แพลวจ๋าวิชาเนี้ยถามเราได้นะจ๊ะเราเก่ง
จริงเหรอ
เก่งบ้าเก่งบอเลยล่ะฮะตัวเองอะตกทุกวิชาเลยจะไปสอนคนอื่นเขาดูสิอย่าไปฟังอย่าไปฟัง
อย่าไปแซวนิกกี้เขาเยอะนี่แอลลี่จ้ะ
มันใจร้อน
เดี๋ยววิชาภาษาอังกฤษช่วยสอนหน่อยเธอเก่งไม่ใช่หรอ
เฮ้ยจะดีเหรอก้าวโอ้ยอย่าไปสนใจเลยแอลลี่โอ้โห
แล้วมายุ่งอะไรด้วยอ่ะยุ่งอะไรด้วยอ่ะยุ่งอะไรด้วย
เรื่องเครียดเนี่ย
เสียงดังมากเลยนะคะเสียงดังมากเลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เสียงดังจนถึงอนุบาลน่ะน้องนอนอยู่อ่ะ ไม่เกรงใจเลยโอ๊ยวันนี้มันจะไม่ด่าคนแล้วนะเนี่ย เอาล่ะ วันนี้ครูไม่
วันนี้ครูไม่สอนแต่ว่าต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
นายเมาส์ครูไม่สอนจริงแต่มีแบบฝึกหัดค่ะ
โอ้ย
แต่แบบฝึกหัดครูคะแนนไม่ธรรมดานะคะ
คะแนนเท่าไหร่คะ
50 คะแนนต่อข้อ
เอาสิเอา
เอา
ตอบถูกได้50คะแนนตอบผิดทำเวรห้อง1สัปดาห์ค่ะ แบบฝึกหัดง่ายมากเข้าเรื่องเลยนะลูกนะ ให้ทายรูปโดยการมองที่อะไรเอ่ยเวลาเราเดินไปแล้วแบบเห็นดำๆเดินตามเรา
หมา
อุ้ยผีปะคะ
ดำๆเหมือนกันกับเราเลยเราไปซ้ายมันก็ไปเราไปขวามันก็ไปอะไร
แมวแมวแมวดำ
เงา ให้ทายเงาเห็นเงาเป็นรูปอะไร ทายออกมา
ถ้าทายถูก50คะแนน
ถ้าทายผิดทำเวรห้อง
ได้เลย
ภาพแรก ถ้าลูกมั่นใจพร้อมกันทั้งห้องก็ยังได้
พร้อมกันเลย
เงานี้เป็นรูป
หมู
ผิดค่ะ
ผิดได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันผิดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยครูค่ะแต่มันชัดมากเลยนะคะ
ชัดไหมมันชัดไหม มันชัดไหม ภาพนี้คือภาพเงาของ เสียค่ะเสียค่ะ
เสือ
เสือค่ะ
โอ้โหแดกเยอะเป็นหมูเลยได้ไงเนี่ย
ง่ายไหมล่ะ
ไม่ง่ายแล้วนะ
ไม่ง่ายละ
ภาพต่อไปค่ะ
นกแก้วค่ะ
ผิดค่ะ
ครูอันนี้ครูโกงพวกหนูละ
เฉลยค่ะเงาที่เห็นคือเงาของ คือเงาของกบค่ะกบไหมกบไหม
ทำไมขี้ยาวเฟ้ยขนาดนั้น
มันคืออะไรอะ
คือกิ่งไม้
ไม้
กิ่งไม้ที่มันยาวๆไง
สองภาพแล้วอะ
ข้อละ50คะแนนคือพวกเรายังไม่ได้เลย
ไปแล้วค่ะ
โทษแล้วโดนทำเวรแล้ว
โอ้โห
อันนี้หนูขอตอบค่ะครู
อะไรพลอย
ฉีก
นะเอาฉีกนะ
เงาจิ้งจก
ยังไงก็ต้องจกแน่เลยเลื้อยคลานเหมือนกันด้วย
จริงๆคือมองตามเงาอาจจะเป็นแบบรูปจระเข้แต่ว่าจริงๆแล้วคือเอารูปจิ้งจกมาขยาย
ตอบว่า
จิ้งจก
ภาพนี้เป็นเงาของ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
อะไรอะครู
ภาพของวัวค่ะ
โอ้อันนี้ผิดไปเยอะนะ
หัววัวไหม
วัว
หางวัวไหม
ผมไม่กล้ากินแน่นอนพันนี้
เดี๋ยวข้อต่อไปหนูเอง
เอางี้แล้วกันเมื่อกี้เราทายไปกี่ภาพแล้ว
3 ภาพแล้วอ่ะ
ถ้าภาพนี้ทายถูกให้200คะแนนเลย
ตั้งใจนะเอลลี่
ปีหน้า
สู้เขานะสู้เขา
ภาพอะไร
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งกำลังฮิตด้วย
หมูเด้ง
ภาพนี้คือภาพ
หมูเด้ง
เงาของ
หมูเด้ง
เงาของ
หมูเด้ง
อะไร
ช้างค่ะช้างค่ะงวงค่ะงวงค่ะ
งวงมีหูด้วยเหรอฮะ
มีหนอก
งวงงวงงวงค่ะมีงาค่ะ
เพลงที่หนูร้องมาตั้งแต่เด็กๆใช้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ร้องว่ายังไงคะ
มีหูมีตาหางยาวหางไม่ยาวแล้วค่ะต้องเป็นมีหูมีตาขายาว
หอมหอมเดินตลาดเซฟวันเยอะไปหน่อยนานไปหน่อยหอม
ครูครับ
ครับ
ผมว่าเอาเวลาแต่งภาพอะไรเงี้ยรีบสอนนะครับครูเสียเวลาอ่ะ
นี่แหละจริง
เอางี้นะนายนิกกี้ครูจะสอนถึงพรุ่งนี้เช้ามันก็เรื่องครู ครูจะปิดโรงเรียนตอนไหนมันก็เรื่องของครู เธอรีบเธอก็ลุกแล้วก็เดินออกไปเลยสิ
ครูขอโทษครับเมื่อกี้ผมผีจอบปากครับ
พอละสบายใจละ
ครูเป็นสีคะ
ว่า
หนูไม่ยอมหรอกค่ะ
อะไร
จริงๆหนูก็เตรียมเงามาเหมือนกันค่ะถ้าครูตอบได้ก็ถือว่าครูเก่งมากแต่ถ้าครูตอบผิดครูต้องทำเวรแทนพวกหนูทุกคน
เธอก็กล้าประนันขันต่อครูดอ
ค่ะ
ครูก็เกิดก่อนเธอนี่ครูก็ต้องทันทุกอย่างสิรู้หมดแหละ
ครูเป็นสีพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมไม่ไปเป็นครู
ถ้าพร้อมแล้วเงานี้คือเงาอะไร
ให้ครูเต้นโชว์ปะล่ะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนก็ฟังเพลงนี้
นี่คือเงาของ
ไมเคิลแจ็คสันค่ะ
ผิดค่ะ นี่คือเงาของ ครูเดชาค่ะครูเดชาค่ะ
อ้าว มันไปเต้นตอนไหนวะ ตายแล้วครูต้องทำเวรให้พวกเธอ1 เดือนเลยเหรอ
นี่ค่ะดึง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 
โอ้ครูต้องทำเวร1 เดือนเลยเหรอไม่ตายเลยเหรอ โอ้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า